แบบนี้ อืม แบบนี้ก็อร่อยค่ะ เพราะว่า ช่วยให้ระบบลำไส้ดีค่ะ อาหารทุกชนิดสังเกตไหมไหมคะ ดื่มนมแล้วมีพลัง แล้วก็มากินผลไม้ที่อันนี้จะกรอบ กัดแล้วกัดแล้วนัวค่ะ เดี๋ยวเอาใหม่นะ จะช่วยให้ระบบลำไส้ดีค่ะ เขาบอกว่าลูกพลับนะคะ ถ้ากินทั้งเปลือกแล้วจะมีวิตามินซีเป็นสองเท่าเลยนะคะครูชอบกินแบบมีเปลือกค่ะ เพราะเวลากินแบบเปลือกนะคะนี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้าวันอาทิตย์ที่แสนจะสดใสนะคะทุกคน มาดื่มนมกันค่ะนะคะ กินผลไม้ให้หลากหลายค่ะนะคะ จะได้ทำให้ผิวพรรณของเราสวยงามค่ะทุกคน น่ารักที่สุดค่ะ แบบนี้ อืม แบบนี้ก็อร่อยค่ะ เพราะว่า ดื่มนมแล้วมีพลัง แล้วก็มากินผลไม้ที่อันนี้จะกรอบ กัดแล้วกัดแล้วนัวค่ะ เดี๋ยวเอาใหม่นะ อันนี้จะกรอบ กัดแล้วกัดแล้วนัวค่ะ เดี๋ยวเอาใหม่นะ อืม ไม่ปอกเปลือกอร่อยกว่าค่ะทุกคน เวลาเรากินจะกรอบ ถ้ากดลงไปแบบนี้จะรู้สึกว่าเกือบจะสุกแล้วนะคะ แล้วก็เวลาเลือกลูกพลับเนี่ยก็ต้องเอ่อเลือกลูกที่นะคะกินผลไม้ให้หลากหลายค่ะนะคะ จะได้ทำให้ผิวพรรณของเราสวยงามค่ะทุกคน อันนี้จะกรอบ กัดแล้วกัดแล้วนัวค่ะ เดี๋ยวเอาใหม่นะ อืม ไม่ปอกเปลือกอร่อยกว่าค่ะทุกคน ออกช่วยบำรุง ไม่ให้เกิดต้อกระจกค่ะ ป้องกันไม่ให้เกิดต้อกระจกนะคะ แล้วก็ ออกช่วยบำรุง ไม่ให้เกิดต้อกระจกค่ะ ป้องกันไม่ให้เกิดต้อกระจกนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าลูกพลับนะคะ ถ้ากินทั้งเปลือกแล้วจะมีวิตามินซีเป็นสองเท่าเลยนะคะครูชอบกินแบบมีเปลือกค่ะ เพราะเวลากินแบบเปลือกนะคะ นี่อันนี้จะกรอบ กัดแล้วกัดแล้วนัวค่ะ เดี๋ยวเอาใหม่นะ อร่อยมากนะคะ กินทั้งเปลือก แต่บางคนบอกว่าไม่กินเปลือกนะคะ เพราะว่าแข็งนะคะ ก็จะปอก อร่อยมากนะคะ กินทั้งเปลือก แต่บางคนบอกว่าไม่กินเปลือกนะคะ เพราะว่าแข็งนะคะ ก็จะปอก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้าวันอาทิตย์ที่แสนจะสดใสนะคะ ทุกคน มาดื่มนมกันค่ะ ไม่ช้ำนะคะ เลือกที่ลูกที่ไม่ช้ำนะคะ แล้วก็คั่วสดๆค่ะ ด้านนี้จะกรอบ สองด้านนี้ไม่เหมือนกันนะคะ ปอกเปลือกกับไม่ปอกเปลือก อันนี้จะแข็ง อันนี้จะกรอบ กัดแล้วกัดแล้วนัวค่ะ เดี๋ยวเอาใหม่นะ ออกช่วยบำรุง ไม่ให้เกิดต้อกระจกค่ะ ป้องกันไม่ให้เกิดต้อกระจกนะคะ แล้วก็ ออกช่วยบำรุง ไม่ให้เกิดต้อกระจกค่ะ ป้องกันไม่ให้เกิดต้อกระจกนะคะ แล้วก็ ออกช่วยบำรุง ไม่ให้เกิดต้อกระจกค่ะ ป้องกันไม่ให้เกิดต้อกระจกนะคะ แล้วก็ แบบนี้ อืม แบบนี้ก็อร่อยค่ะ เพราะว่า เวลาเรากินจะกรอบ ถ้ากดลงไปแบบนี้จะรู้สึกว่าเกือบจะสุกแล้วนะคะ แล้วก็เวลาเลือกลูกพลับเนี่ยก็ต้อง เอ่อเลือกลูกที่แบบนี้ อืม แบบนี้ก็อร่อยค่ะ เพราะว่า เวลาเรากินจะกรอบ ถ้ากดลงไปแบบนี้จะรู้สึกว่าเกือบจะสุกแล้วนะคะ แล้วก็เวลาเลือกลูกพลับเนี่ยก็ต้อง เอ่อเลือกลูกที่นะคะกินผลไม้ให้หลากหลายค่ะนะคะ จะได้ทำให้ผิวพรรณของเราสวยงามค่ะทุกคน กูหั่นเป็นชิ้นๆมาแล้วนะคะ แบบนี้มีเปลือกนะคะ ก็ ออกช่วยบำรุง ไม่ให้เกิดต้อกระจกค่ะ ป้องกันไม่ให้เกิดต้อกระจกนะคะ แล้วก็ อืม ไม่ปอกเปลือกอร่อยกว่าค่ะทุกคน จะช่วยให้ระบบลำไส้ดีค่ะ จะช่วยให้ระบบลำไส้ดีค่ะ อืม ไม่ปอกเปลือกอร่อยกว่าค่ะทุกคน เวลาเรากินจะกรอบ ถ้ากดลงไปแบบนี้จะรู้สึกว่าเกือบจะสุกแล้วนะคะ แล้วก็เวลาเลือกลูกพลับเนี่ยก็ต้อง เอ่อเลือกลูกที่เขาบอกว่าลูกพลับนะคะ ถ้ากินทั้งเปลือกแล้วจะมีวิตามินซีเป็นสองเท่าเลยนะคะครูชอบกินแบบ มีเปลือกค่ะ เพราะเวลากินแบบเปลือกนะคะ นี่อันนี้จะกรอบ กัดแล้วกัดแล้วนัวค่ะ เดี๋ยวเอาใหม่นะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้าวันอาทิตย์ที่แสนจะสดใสนะคะทุกคน มาดื่มนมกันค่ะ จะช่วยให้ระบบลำไส้ดีค่ะ ไม่ช้ำนะคะ เลือกที่ลูกที่ไม่ช้ำนะคะ แล้วก็คั่วสดๆค่ะ อร่อยมากนะคะ กินทั้งเปลือก แต่บางคนบอกว่าไม่กินเปลือกนะคะ เพราะว่าแข็งนะคะ ก็จะปอก จะช่วยให้ระบบลำไส้ดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้าวันอาทิตย์ที่แสนจะสดใสนะคะทุกคน มาดื่มนมกันค่ะ เวลาเรากินจะกรอบ ถ้ากดลงไปแบบนี้จะรู้สึกว่าเกือบจะสุกแล้วนะคะ แล้วก็เวลาเลือกลูกพลับเนี่ยก็ต้อง เอ่อเลือกลูกที่เวลาเรากินจะกรอบ ถ้ากดลงไปแบบนี้จะรู้สึกว่าเกือบจะสุกแล้วนะคะ แล้วก็เวลาเลือกลูกพลับเนี่ยก็ต้อง เอ่อเลือกลูกที่ อร่อยมากนะคะ กินทั้งเปลือก แต่บางคนบอกว่าไม่กินเปลือกนะคะ เพราะว่าแข็งนะคะ ก็จะปอกช่วยบำรุง ไม่ให้เกิดต้อกระจกค่ะ ป้องกันไม่ให้เกิดต้อกระจกนะคะ แล้วก็ เขาบอกว่าลูกพลับนะคะ ถ้ากินทั้งเปลือกแล้วจะมีวิตามินซีเป็นสองเท่าเลยนะคะครูชอบกินแบบ มีเปลือกค่ะ เพราะเวลากินแบบเปลือกนะคะ นี่ อร่อยมากนะคะ กินทั้งเปลือก แต่บางคนบอกว่าไม่กินเปลือกนะคะ เพราะว่าแข็งนะคะ ก็จะปอกเวลาเรากินจะกรอบ ถ้ากดลงไปแบบนี้จะรู้สึกว่าเกือบจะสุกแล้วนะคะ แล้วก็เวลาเลือกลูกพลับเนี่ยก็ต้อง เอ่อเลือกลูกที่ออกช่วยบำรุง ไม่ให้เกิดต้อกระจกค่ะ ป้องกันไม่ให้เกิดต้อกระจกนะคะ แล้วก็ กูหั่นเป็นชิ้นๆมาแล้วนะคะ แบบนี้มีเปลือกนะคะ ก็ ช่วงนี้ลูกพลับไม่แพงนะคะ ก็พยายาม หารับประทานกันนะคะ จะได้บำรุงสุขภาพเวลาเรากินจะกรอบ ถ้ากดลงไปแบบนี้จะรู้สึกว่าเกือบจะสุกแล้วนะคะ แล้วก็เวลาเลือกลูกพลับเนี่ยก็ต้อง เอ่อเลือกลูกที่ อร่อยมากนะคะ กินทั้งเปลือก แต่บางคนบอกว่าไม่กินเปลือกนะคะ เพราะว่าแข็งนะคะ ก็จะปอก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้าวันอาทิตย์ที่แสนจะสดใสนะคะทุกคน มาดื่มนมกันค่ะ ช่วงนี้ลูกพลับไม่แพงนะคะ ก็พยายาม หารับประทานกันนะคะ จะได้บำรุงสุขภาพ ดื่มนมและมีพลัง